ສະบายดี สบายดีหมดทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI เนาะทุกคน คือหลายๆคนขอมาว่ารีวิวเฮือนสาวครูให้แด่ รีวิวแบบเบิ่งทางในอีหยังประมาณนี้เนาะทุกคน หลายๆคนอยากฮู้ ก็เลยว่ามื้อนี้ก็บ่มีหยังเฮ็ด ก็เลยว่าสิมารีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งกันว่า บางคนก็อยากฮู้ว่าสาวครูอยู่แนวใด เป็นแนวใด กินแนวใด อยู่แบบใดหั้นนะ ก็เลยว่าสิพาทุกคนมาเบิ่งกันเลยว่าชีวิตจริงของสาวครูเป็นแนวใด เพราะว่าส่วนหลายสาวครูบ่ค่อยถ่ายคลิปอยู่ในเฮือนปานใดเนาะ เพราะว่าเฮือนน้อยๆ แคบๆ แล้วก็แบบเฮาถ่ายคลิปบ่สะดวกนะทุกคน แล้วก็อยู่ในเฮือนครัวนี่ก็จะถ่ายอยู่เนาะ แต่ว่าอยู่ในเฮือนแบบสาวครูอยู่บ่เคยถ่ายจักเทื่อ เดี๋ยวอย่าฟ้าวตกใจเด้อทุกคน <laughs> เฮือนแบบเฮือนสาวครูบ่คือไผ แล้วก็บ่มีไผคือเฮือนสาวครูอีกประมาณนี้นะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่ง แล้วก็แบบบ่ต้องรังเกียจกันเด้อทุกคนเด้อ อันนี้คือมาพาเบิ่งด้วยความจริงใจต่อ FC หลายๆคนเนาะที่อยากฮู้ ก็เลยว่าจัดไปเนาะทุกคน ไปเบิ่งกันเลย เฮือนสาวครูก็จะขึ้นขั้นไดแบบนี้เด้อ ถ้าไผบ่เคยขึ้นขั้นไดแบบนี้ก็อาจจะระวังแด่หน่อยนึง แล้วก็อันนี้คือระเบียง ก็สิประมาณนี้ แล้วก็เข้าไปประตู แล้วก็จะเห็นมะยุมะยะเนาะทุกคน เพราะว่าเฮือนน้อยแล้วก็แบบบ่ซ่างเอาเครื่องไว้อยู่ไสหั้นนะ เอาไว้ได้อยู่ไสก็เอาไว้อยู่หั้นเนาะ อันนี้อยู่เทิงๆนี่เป็นไม้ตอกเด้อทุกคน ไม้ตอกเพื่อที่จะไปมัดอันอ้อยหั้นนะ เอาไว้อยู่เทิงแล้วก็มันจะมืดๆแด่ เดี๋ยวสาวครูลองใต้ไฟเบิ่ง เพราะมันมืด นี่ทุกคน มันก็จะประมาณนี้เด้อ แล้วก็อันนี้คือบ่อนนอนของสาวครูเอง พอดีนอนได้เนาะทุกคน นี่สิประมาณนี้ แล้วก็อันนี้คือแก๊ส แบบว่าแก๊สเป่าเนาะทุกคน แก๊สเป่า สาวครูเอาไว้เพื่อแพ็คเครื่องอีหยังประมาณนี้นะ แล้วก็นั่นคือสาลีเด้อ ถุงอันนั้น กระสอบนั่นเป็นสาลี เกือเป็ดเกือไก่ แล้วก็สิประมาณนี้แหละเครื่อง นี่ ฝาเฮือนก็เป็นสังกะสีเก่าเนาะทุกคน ก็สิประมาณนี้แหละ เฮือนของสาวครูเนาะ นี่คือชีวิตจริงของสาวครูเลย นี่คือบ่อนนอนของแม่ บ่อนนอนของสาวครู แล้วก็เครื่องต่างๆของสาวครูก็สิประมาณนี้ สาวครูขายเครื่องออนไลน์แด่ แล้วก็สต็อกมาอยู่นี่แหละทุกคน ขายเครื่อง มีซุกมีแฮนะเองนะจ๊ะทุกคน <laughs> ก็สิประมาณนี้เด้อทุกคน เดี๋ยวอย่าเฝ้าหัวกันเด้อ เพราะว่าอันนี้คือสาวครูอยู่แบบนี้แท้ๆเนาะทุกคน ก็น้อยๆเล็กๆน้อยๆพออยู่ได้ นี่ เฮาก็ตอก อันเมียก็เอาเหล็กตะปูมาตอกตอกใส่เพื่อห้อยเครื่องมีหยังประมาณนี้เนาะ เพราะว่าสิเอาไว้ก็แบบมันบ่ได้นะ คือจัดระเบียบแบบนี้ <laughs> เอาเนาะ เวลาสาวครูเฮ็ดเวียกเฮ็ดการหรือว่าแต่งบทสอนอิหยังก็เอาโต๊ะอันนี้มาวางไว้แล้วก็แต่งอยู่ในนี่แหละทุกคน อยู่ในนี่แหละ อันนี้คือเครื่องของน้องทรายเอาไว้แบบนี้แหละทุกคน นี่ทางในเฮือนของสาวครูก็สิประมาณนี้ เคยถ่ายคลิปอยู่ในช่องของอาคาน้อยแล้วเนาะ เฮือนของสาวครูเป็นแนวใดนะ แต่ว่าหลายๆคนขอมาก็เลยว่า ถ่ายให้ก็บ่เป็นหยังประมาณนี้เนาะ นี่จะไปห้องน้องทราย มาเบิ่งกันว่านอนแบบใด นี่ อุ้ย ไม่มีใครเลย <laughs> นี่จะไปห้องน้องทรายเด้อ คลิปนี้คือมาตามคำขอของ FC หลายๆท่านเนาะที่อินบ็อกซ์เข้ามาแล้วก็อยากให้สาวครูรีวิวหั้นนะ สาวครูก็เลยว่ารีวิวลง YouTube เลยซะ เพราะว่ามื้อหน้าก็แบบถ้าว่ามีโอกาสแบบว่าถ้าว่ามีโอกาสที่สร้างเฮือนอีหยังได้ก็เฮาก็สิมาย้อนเบิ่งคืนแบบนี้เพื่อแบบเฮาลงคลิปไว้เพื่อเป็นความทรงจำของเฮาแด่ประมาณนี้นะ มื้อใดที่เฮาสร้างเฮือนสร้างหอแบบงามๆได้ก็สิมาย้อนเบิ่งอันตัวเก่านี้แด่เพื่อแบบสร้างความทรงจำไว้ก็ดีคือกัน ก็เลยว่าสิมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะ คือหลายๆคนคิดว่าสาวครูมีชีวิตที่ดีมีฐานะอีหยังประมาณนี้ที่จริงแล้วบ่แม่นเนาะ <laughs> สาวครูเป็นคนแบบคนจนๆคนหนึ่งหั้นนะทุกคน <laughs> เพราะว่าอีพ่อหันเสีย หรือว่าอีพ่อตายปะตั้งแต่ยังน้อยแล้วก็ลำบากมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ทุกมื้อนี่ก็ <laughs> อยู่แบบธรรมดาเนาะทุกคน แบบว่าพอกินไปวันๆประมาณนี้นะ คืออีพ่อข้อยเสียตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่ข้อยประมาณ6ปีประมาณนี้แหละ แล้วก็น้องไส้ก็เกิดได้บ่ฮอดปีเทื่อทุกคน พ่อของสาวครูแบบเจ็บนะเจ็บตั้งแต่น้องไส้เกิดมาบ่ฮอดปี แล้วก็เจ็บปัวไปปัวไปปัวมาฮอด10ปลายปีเนี่ยแหละ แล้วก็อีพ่อก็เสียไปตอน2015เนาะ ตอนนี้ก็ได้ 6 ปีแล้วทุกคน อีพ่อเสียตั้งแต่วันที่19เดือน12 2015ประมาณนี้แหละจื่อได้ว่าประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตอนนั้นคือแบบปัวอีพ่อหั้นน่ะแบบหมดตัวเลยทุกคนหมดตัวชีวิตของสาวครูแบบบ่ได้เริ่มมาแต่ศูนย์ได้ทุกคน คือครอบครัวของหลายๆคนก็ทุกข์คือกันเขาเจ้าก็แต่ว่าเขาเจ้าเริ่ม เริ่มจากศูนย์ขึ้นมาฮอด 20 30 40 ฮอด 100 แบบบางคนก็รวยแบบนี้หั้นนะ แต่ว่าชีวิตของสาวครูคือติดลบเนาะ ติดลบก็คือ ติดลบใน ณ ที่นี้ก็คือแบบว่าชีวิตของสาวครูแบบ มีเงินอีหยังเท่าใด มีเท่าใดก็แบบปัวพ่อหมดนะทุกคน ปัวพ่อหมด แล้วก็เฮ็ดพิธีอีหยังของอาข่า พิธีกรรมของอาข่า ฮีตคองของอาข่า เฮ็ดหมดทุกอย่าง แล้วก็แบบเสียเงินได้ทุกคน เสียเงินให้เขาแบบบ่เหลือหยังเลยเดี๋ยวนี้นะ เหลือแต่ตัวอีหยังประมาณนี้เนาะ ตอนนั้นเนาะ แล้วก็สาวครูก็อยากเรียนหนังสือแด่ บ่อยากออกเรียนอีหยังประมาณนี้นะ แล้วก็แบบน้องสาว คือครอบครัวสาวครูมีน้องแบบมีสามคนเนาะ มีลูกสามคน ตอนนั้นมีพ่อมีแม่ แล้วก็มีลูกสามคน คือสาวครูเป็นลูกกก แล้วก็ลูกผู้ที่สองคือน้องสาว แล้วก็ผู้ที่สามคือน้องชาย แบบนี้นะ แล้วก็ลูกแต่ละคนน่ะบ่อยากออกโรงเรียนน่ะทุกคน บ่อยากออกโรงเรียน เพราะว่าแต่ละคนอยู่ในบ้านนี่เขาเจ้าเรียนไปหน่อยหนึ่งก็อยากออกแล้วได้ แต่ว่าครอบครัวของสาวครูคือแฮ่งจนแฮ่งบ่อยากออกโรงเรียน อีแม่ก็เลยว่าแบบไปกู้ธนาคารอีหยังประมาณนี้นะทุกคน กู้แล้วก็อยากให้ส่งให้ลูกตัวเองเรียนประมาณนี้นะ แล้วก็แบบแต่ละคนก็ตอนนี้ก็คือเรียนจบมาหมดแล้ว สาวครูก็ได้เป็นครูแล้ว เพราะว่ามีทุนอยู่บ้านมา แล้วก็เขาเจ้ามีเบี้ยเลี้ยงอีหยังประมาณนี้ แล้วก็จึงเรียนจบมาฮอดปัจจุบันนี้ได้เนาะ แล้วก็คือน้องสาวก็คือกัน น้องสาวก็ได้ทุนอยู่บ้าน เป็นทุนตำรวจเนาะทุกคน ลาวก็ได้ไปเรียนโรงเรียนอยู่เด็กกำพร้า เป็นโรงเรียนแบบว่า เขาเอิ้นว่าโรงเรียนตำรวจหั้นนะ เขาเจ้าเรียนตั้งแต่ ม.4 ม.5 ม.6 ไป แล้วก็ ม.7 แล้วเขาเจ้าได้นุ่งชุดอันตำรวจอีหยังประมาณนี้ แล้วก็หลังจากจบไป น้องสาวก็ได้เป็นตำรวจแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือมีเงินเดือนแล้ว แต่ว่าเงินเดือนของลาวก็นิดหน้อย พอเลี้ยงตัวเองได้ <laughs> ประมาณนี้นะ พอกุ้มตัวเองประมาณนี้ คือสาวครูก็คือกัน พอกุ้มตัวเองแล้ว ตอนนี้ก็คือแบบเงินหามาแต่ละมื้อแต่ละวัน เงินเดือน คือหลายๆคน หมู่คู่หรือว่าคนในบ้านอีหยังประมาณนี้ เห็นสาวครูขายเครื่องออนไลน์ บางเทื่อก็แบบขายดีๆ อีหยังประมาณนี้ แล้วเขาเจ้าว่าเอาเงินไปไว้อยู่ไส อีหยังประมาณนี้นะ คือเขาเจ้าบ่ฮู้เนื้อแท้ หรือว่าเขาเจ้าบ่ฮู้การกินการอยู่ของสาวครู เขาเจ้าก็เลยถามแบบนั้นเนาะ ที่จริงแล้วสาวครูคือแบบเฮ็ดเวียกไป ได้ขายเครื่องออนไลน์ไป เฮ็ดทุกอย่างที่ได้เงินน่ะ แต่ว่าบ่แม่นขายตั๋วเด้อ <laughs> อาชีพที่แบบสุจริตเนาะ เฮ็ดแบบได้เงินแล้วก็เฮ็ดไป ที่เป็นอาชีพสุจริตหั้นนะ แล้วก็คือขายเครื่องออนไลน์แด่ แล้วก็เฮ็ดยูทูบไปแด่ เพื่อสร้างรายได้แด่หั้นแหละ เฮ็ดยูทูบก็ได้ <laughs> เพราะว่าสาวครูแบบอยากสู้ อยากให้ได้มีเงินมาปลุก มาตั้งเฮือนอีหยังให้พ่อแม่ได้ประมาณนี้นะ <laughs> ทุกมื้อนี้ก็สู้แบบนี้เนาะ แล้วก็มีสอนนักเรียนไปแด่ เป็นครูประมาณนี้เนาะ แล้วก็คือหลายๆ คนว่าเงินเดือนอีหยังประมาณนี้ก็คือสิมีหลาย คือที่จริงแล้วคือสาวครูบ่ได้จ่ายเงินเดือนของตัวเองเลย เพราะว่าตอนนั้นคืออีแม่กู้ยืมเงินเพื่อส่งให้หลายๆ คนเรียน คือน้องสาวข้อยแล้วก็น้องชายแด่หั้นนะ ก็เลยว่าเวลาได้เงินเดือนอีหยังมาก็ได้ไปใช้หนี้ให้เพิ่นทุกปีทุกปีนะทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบยังใช้บ่หมดเทื่อเนาะ ยังอีกนึง เพราะว่าสาวครูก็แบบผ่อนไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยนะ เพราะว่าก็อยากให้แม่มีชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อแบบอีแม่ก็ส่งเสริมลูกๆ แต่ละคนเรียนจบหมดแล้ว แล้วก็ลูกๆ แต่ละคนก็อยากให้อีแม่มีชีวิตที่ดี ก็เลยว่าดิ้นรนเนาะ สาวครูก็เฮ็ดทุกอย่างที่เฮ็ดได้ แล้วก็แบบฝึกไปหั้นนะทุกคน ฝึกไปแล้วก็บ่มีอันใดที่เฮาเฮ็ดบ่ได้ ถ้าเฮาตั้งใจเฮ็ด แล้วก็ตั้งใจฝึกมันเนาะ คือตอนนี้ก็พอกินไปวันๆ แล้วหั้นนะ <laughs> แบบว่าบ่อดตายเนาะ <laughs> คือชีวิตของสาวครูแบบเป็นตาเศร้าแฮงนะทุกคน เพราะว่าอีพ่อก็เสียปะแต่น้อย แล้วก็บ่ได้ คือน้องชายนี่บ่เคยเห็นอีพ่อแบบดีๆ สุขภาพดีๆ แบบนั้นเลย บ่ได้รับความอบอุ่นจากอีพ่อเลย คือสาวครูก็คือกันเนาะ แต่น้อยแล้วก็สาวครูจื่อได้ว่าอีพ่อหั้นเคยพาสาวครูไปโรงเรียนประมาณนี้แหละ น้องสาวก็บ่ฮู้ว่าสิจื่อได้บ่ หลังจากนั้นอีพ่อก็ล้มป่วยแล้วก็เจ็บจนฮอดหลายๆ ปีเนาะ 10 ปลายปีเติบนะทุกคน ก็เลยว่าชีวิตของสาวครูก็ล้มละลายแบบนี้แหละ ที่จริงนี่เฮือนของสาวครูก็ตอนนั้นคือใหญ่อยู่เด้ แต่ว่าเขาเจ้าว่าไปม้างเฮือนครัวอีหยังประมาณนี้ หรือว่าม้างบ่อนนอนอีหยังประมาณนี้ เพื่อแบบให้อีพ่อดีขึ้นหั้นนะ แต่ว่าม้างเฮือนครัวแล้วก็บ่ดี ม้างบ่อนนอนแล้วก็บ่ดีทุกคน ส่วนที่เหลือตอนนี้สาวครูอยู่นี่คือห้องแบบว่าห้องที่แบบนั่งเล่นได้ตอนนั้นนะ แต่ว่ากลายเป็นเฮือนเลยเนาะทุกคน <laughs> กลายเป็นเฮือนน้อยๆ เลย ต้องได้อาศัยอยู่แบบนี้ คือบ่ได้สวยงามเนาะทุกคน ชีวิตของสาวครูบ่ได้สวยงามคือทุกมื้อนี้ ทุกข์แฮง แล้วทุกข์ใจอีหยังประมาณนี้แหละ แต่ก็สู้แล้วก็เรียนจนจบทุกมื้อนี้เนาะ แล้วก็กลับมาสอนบ้านตัวเอง เป็นอยากให้ลูกหลานแต่ละคนมีความรู้ความสามารถเนาะ ถึงว่าสาวครูบ่มีความรู้ความสามารถปานใด ก็อยากส่งให้เด็กน้อยเรียนรู้เท่าที่ข้อยส่งได้ประมาณนี้นะ ข้อยก็ภูมิใจระดับหนึ่งเนาะ ที่ได้กลับมาสอนบ้านตัวเอง โอเค บ่ฝอยหลายทุกคน ตอนนี้ก็คือเว้าไปเว้ามาย้านน้ำตาสิซึมแล้ว <laughs> ก็ฮู้ไปเท่านี้พอเนาะทุกคน แต่โอเค ตอนนี้ก็คือสิไปรีวิวรอบๆบ้านให้ทุกคนได้เบิ่งกัน ตอนนี้คือสิไปเบิ่งเฮือนครัวกันเนาะทุกคน นี่เฮือนครัวของสาวครูก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน มันจะมืดๆแด่ อันนี้คือน้ำใสที่ตักไว้ นี่ คือแต่ก่อนเนาะ ตอนเฮียนบ่มีหยังกินเนาะ เอาซอสแม็กกี้อันนี้กินได้ทุกคน หลายเดือนเติบ คือน้องสาวนี่มักกินสุด เวลาบ่มีหยังกินนี่เอาแม็กกี้อันนี้หยอดใส่แล้วก็กิน คือเห็นสภาพแล้วก็อยากไห้ <laughs> นี่ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน อาจจะฮกๆแด่ เพราะว่าเฮือนน้อยๆ เล็กๆน้อยๆ พออยู่ไป แบบอยู่ได้หั้นนะทุกคน นี่ แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ <laughs> กำลังเกิดได้อาทิตย์เดียวเด้อทุกคน ก็เลยบ่ปล่อยมันออกไปเนาะ ให้มันอยู่ในคอกน้อยๆนี่แหละ แม่มันก็ถ่าอยู่หั่น แล้วก็อันนี้คือสวนผักของสาวครู นี่ อันนี้คือผักหอมของสาวครูที่ปลูกเองเนาะทุกคน นี่จะปลูกเองแบบนี้แหละ อันใดที่เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปเนาะ เพื่อประหยัดรายจ่ายของครอบครัว เงินก็ซื้อข้าวซื้ออิหยังที่จำเป็นเนาะ นี่มันจะมีผักหอมแบบนี้ทุกคน อันนี้คือผักกาดเด้อ นี่มาปลูกไว้เพื่อมาเก็บกินเวลาฉุกเฉิน เวลาไปไกลอิหยังบ่ได้ หรือว่าเวลาไปเวียกมาแล้วก็เฮาไปสวนไกลๆบ่ได้ เฮาก็เลยปลูกไว้กินที่นี่เนาะ นี่ทุกคน งามอยู่เด้ รดน้ำทุกมื้อทุกมื้อ ประมาณนี้แหละเนาะ ชีวิตของสาวครูเนาะ ถามว่ามีความสุขบ่ อยู่แบบนี้อยู่ได้บ่ ก็อยู่ได้เนาะทุกคน ทุกมื้อนี้ก็มีความสุข แบบว่าบ่คิดหยังหลายประมาณนี้นะ บ่ต้องกังวลอิหยังหลาย อยู่ไปแบบธรรมดาธรรมดา นอนหลับกินอิ่มเนาะทุกคน <laughs> ทุกมื้อนี้ก็นอนหลับกินอิ่มแบบนี้ก็พอใจแล้วเนาะ ถึงว่ามีชีวิตแบบนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคน พอใจกับสิ่งที่เฮาเกิดมาเนาะ พอใจกับสิ่งที่เฮามีเนาะ คนเฮาน่ะเกิดมาเลือกเกิดบ่ได้ เฮาต้องสู้กับมัน สู้กับปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนาะ เฮาก็สู้ไปแบบนี้แหละ เพื่อว่าวันข้างหน้าสิดีขึ้นกว่าเก่าเนาะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ก็คือหลายคนที่แบบสงสัยอยู่ก็น่าจะฮู้อันชีวิตของสาวครูแล้วเนาะ ชีวิตของสาวครูคือเป็นคนที่ดิ้นรนตั้งแต่น้อยขึ้นมานะทุกคน อันใดที่เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป แล้วก็อยากลองเฮ็ดไปหมดทุกอย่างเลย เพื่อแบบ แบบดิ้นรนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นหั้นนะ คือฝากถึงทุกคนที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ ถ้าว่าเป็นคนที่กำลังสู้กับชีวิตอยู่ก็สู้ๆ เด้อ มื้อหน้าจะเป็นมื้อของเฮาเนาะ สักวันหนึ่งจะเป็นมื้อของเฮา คนเฮาเลือกเกิดบ่ได้ แต่ว่าเฮาเลือกที่จะเป็นคนแบบใดก็ได้ คือเลือกที่จะเป็นคนชั่วได้ แล้วก็เลือกที่จะเป็นคนดีได้ ขึ้นกับตัวเองเนาะ ว่าเฮาสิเลือกทางใดกะเนาะ <laughs> ฝากไว้เนาะทุกคน <laughs> หวังว่าสิบ่รังเกียจคนจนๆ คือสาวครูนี่เนาะทุกคน ให้กำลังใจด้วยการคอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อ สบายดี บ๊ายบาย ค่อยเจอกันใหม่